ก็ขอกราบสวัสดีชาวโลก ที่บริโภคมาเป็นอาหารเช้ากันทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็ <laughs> เพิ่งดูคลิปตลกมาก็จะหลอนๆหน่อยหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มเอ่อสิบเจ็ดนะครับผม วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดวันที่สามสิบหรือวันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละ ต้องส่งงานอีกแล้ว เหนื่อยใจชิบหายเลย โอเค ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน เอ่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม ตัดต่ออีกแล้ววันนี้ อ่า ก็อย่าลืมไปติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะแปะ อ่า ชื่อช่องมันไว้ข้างบนนะครับผม มันชื่อช่องอะไรผมลืมไปแหละ ผมไม่ได้ดูมานาน โอเคนะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับ โอ้ ก็นะครับ คือว่าเมื่อกี้ผมสต็อปไปนานมากเลยนะครับผม ก็ ผมหาเรื่องอ่านอยู่ ผมก็จะ อ่า ผมก็จะทำเรื่องแค่เรื่องละสามตอนนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยมา ทยอยทำนะครับผม อ่า เอ้สองสามเรื่องที่ผมทำมามันก็ใกล้จบแล้วนะครับผม แต่ว่าไอ้เรื่อง เอ่อ จักรพรรดิอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมลืมแล้ว เออ ผมคงไม่ได้ทำมันต่อหรอกเพราะว่าช่องอื่นเขาทำไปเยอะแล้วนะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันอ่านเลยครับผมเรื่องแรก เทพ เทพบุตรแวมไพร์นะครับผม นอกเขตเมืองฮัง ผู้บุกรุกต้องตาย ใคร ใครเป็นคนทำกันนะ อ่ะ วันนี้ เป็นวันที่ชีวิต อะไรวะ ชีวิตอมตะกว่าสามร้อยปี ของ ของข้า ด่างพร้อย แนนซี่ อืม แนนซี่ ทำไมเรา ยังไม่ถึงบ้านอีกหรอ ถ้าเดินก็ใช้เวลาแค่ประมาณสิบนาทีเอง เธอเมามากไปแล้วนะที่รัก อืม เราเพิ่งออกมาจากผับได้แค่สิบนาทีเอง นะ ฉันรู้สึกมึนหัวจัง เธอให้ฉันดื่มเยอะไปแล้วนะ แนนซี่ ฉัน ฉันอยากกลับบ้านเวียนหัวมาก ก็ได้ ฉันผิดเอง เราใกล้จะถึงกันแล้วแหละ เราถึงบ้านแล้วล่ะ ผัก จบแล้ว เราถึงบ้านกันแล้ว ขอบคุณที่มาส่งนะแนนซี่ อย่าโทษฉันนะ แมนดี้ โทษเขาที่รักเธอมากขนาดนั้นดีกว่า ลุกขึ้นเดิน ขอให้เธอโชคดีนะ นี่เตียงเหรอเนี่ย ทำไมมันถึงสกปรกจังเลย แต่ช่างเถอะฉันง่วงแล้ว โอ๊ย เจ็บจัง เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะ เลือด เลือดนี่ เดี๋ยวนะ โอ้ กูคิดดีไม่ได้เลย เห็นเลือดเป็นหยดๆแล้วแบบว่า กูขอนอกเรื่องนะ คือแบบ มันคิดดีไม่ได้อ่ะ สุดยอดเลย ฉันเป็นใคร งงไปหมด ฉันอยู่ที่ไหน เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ความหมายของชีวิตคืออะไร ทำไมจึงมีเลือดออกมาตรงนี้ สับสนจัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อวาน เหมือนฉันถูกผู้ชายคนหนึ่งล่วงเกิน บ้าจริง ฉันดื่มมากไป จนจำหน้าตาเขาไม่ได้เลย ทำไมแต่ละตอนจบเร็วจังวะเฮ้ย ปวดหัวชะมัด เมื่อคืนนี้ต้องเป็นฝันไปแน่ๆ ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง แต่มันก็แปลก ทำไมเมื่อคืน ถึงไปที่ที่ห่างไกลผู้คนแบบนั้น ฉันอาจจะตายตรงนั้นไปแล้วก็ได้นะ ถ้าไม่มีคนใจดีพามาส่ง แมนดี้ เสียงกูเหี้ยเอาไว้เอาไว้ แมนดี้ เมื่อคืนลูกไม่ได้กลับบ้านนะ ลูกไปไหนมา ดูเสื้อผ้าลูกสิ ลูกออกไปเที่ยวกับแนนซี่ และก็เลยค้างที่บ้านเธอค่ะ เพราะว่ามันดึกมากแล้ว ขอโทษนะคะแม่ ลูกน่ะ ไม่ได้แต่งงานเลย ลูกไหนยังไม่ได้แต่งงานเลย จะทำอะไรควรต้องดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะ รู้แล้วค่ะแม่ หนูง่วง หนูขอตัวไปนอนต่อนะคะ อืม แมนดี้ ป่านนี้เธอน่าจะตายไปแล้วนะ ปีเตอร์ ฮาวสัน ว่าไงปีเตอร์ เย็นนี้ว่างไหม ฉันมีตั๋วหนังสองใบ คืนนี้เหรอ ไม่ล่ะ แมนดี้ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมเธอสักหน่อย แมนดี้ ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ตายอีก เกิดอะไรขึ้นกับแมนดี้หรอ เธอเป็นอะไรมากไหม ตอนที่อะไรวะ สาม กูอ่านถึงตอนที่เท่าไหร่ ที่หกแล้วกัน แมนดี้เธอว่าเมื่อคืนเธอดื่มหนักไปหน่อย ไม่เป็นอะไรมากแล้ว ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ แนนซี่ ไม่เป็นไรปีเตอร์ ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ <coughs> วางสาย แมนดี้ เพลงพัง ถึงกับแตกนะครับผม แตกไอ้เหี้ยแม่ง ทำไมกูพูดแล้วมันคิดดีไม่ได้อะเออ นางแพทย์สยา ถือว่าแกโชคดีไปนะ หนึ่งเดือนต่อมา ผลตรวจตั้งครรภ์หนึ่งเดือน โอ้พระเจ้า เฮ้ย กูดูอะไรวะเนี่ย ฉันตั้งท้องไงเนี่ย คืนนั้น ฉันไม่ได้ฝันไปหรอ เนี่ย เกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นจริงๆ ฮัลโหล แนนซี่ ฉ-ฉันท้อง มันจะใช่วันที่เราไปเที่ยวบาร์ด้วยกันเมื่อเดือนก่อน อะไรนะ เธอท้องเหรอ ใจเย็นใจเย็นนะ ตอนนี้เธออยู่ไหน เดี๋ยวฉันไปหา มึงตอแหลได้โลมากเลย กูว่ากูตอแหลนะ ไอ้เหี้ยแม่งมึงตอแหลมากกว่ากูอีกอะ เออ ติ๊งนัง เสียง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเสียงเก่งกู โอ้ยจีชิบหาย ปีเตอร์นี่ฉันเอง แนนซี่ คุณรู้ข่าวที่แมนดี้ตั้งท้องยัง อ่า แนนซี่ นั่นเป็นไปไม่ได้หรอก ขอโทษนะปีเตอร์ ที่ฉันปิดนาย เดือนที่แล้วตอนที่ฉันออกไปเที่ยวบาร์กับแมนดี้ เธอไปนอนกับผู้ชายแปลกๆ หลังจากดื่มไม่กี่แก้ว แล้วตอนนี้เธอก็ท้อง แนนซี่ ฉันขอเตือนเธอไว้ก่อน ถ้าเธอใส่ร้ายแมนดี้อีก เธอโดนดีแน่ นะ มันคือเรื่องจริงนะ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันห้ามเธอแล้วแต่เธอไม่ฟัง ฉันน่าจะ อะไรนะ เธอพูดเรื่องจริงเหรอ แนนซี่ แมนดี้ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เออ ปีเตอร์ทำไมนายถึงไม่ยอมเชื่อฉัน ดูสิ นี่มือถือนาย ดูที่มือถือนายสิ <coughs> ฉันจะให้นายดูผลตรวจตั้งครรภ์ของเธอเดี๋ยวนี้เลย ปีเตอร์ เธอมาทำอะไรที่นี่ ทำไม เธออยาก เธอไม่อยากให้ฉันมาอยู่ที่นี่หรอ เธออยากให้ผู้ชายแปลกๆคนนั้นมาที่นี่หรอ แปลกๆ ผู้ชายแปลกๆนั่นหรอ ฉัน เพี้ย โอ้ย กูบอกเลยนะ ถ้ากู ถ้ากูเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้นะ ถ้ากู ถ้ากูเป็นพระเอกนะ กูจะกำหมัดแล้วก็ต่อยไปที่อี อีแนนซี่นะเออ อ่า ผมต้องขออภัยเกี่ยวกับคำหยาบด้วยนะครับผม คือ ช่องนี้มันหยาบเยอะจริงๆ เด็กไม่ควรดูนะครับผม <laughs> ตอนที่หก นี่เธอไปพูดอะไรกับปีเตอร์นะ แนนซี่ ฉันเป็นห่วงเธอ ก็เลยไปชวนปีเตอร์มา ด้วยกัน เธอน่ะไปดังกับผู้ชายแปลกๆ เธอควรจะรู้สึกละอายใจ ในสิ่งที่เธอทำลงไปนะ อย่าไปโทษคนอื่นเลย ไม่นะปีเตอร์ มันไม่ใช่ อย่างที่แนนซี่พูดนะ ฉันเมาแล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าฉันท้องได้ยังไง เธอไม่เคยยอมให้ฉันแตะต้องตัวเธอเลย ตั้งแต่เราคบกันมา แต่เธอต้องการให้ฉันเป็นพ่อเด็กที่อยู่ในท้องเธอ แบบนี้หรอ เราเลิกกันเถอะ โอ้ ปวดตับ แค่มันเสียวสันหลังวาบเลย ไม่ไหวแล้ว ใจเย็นนะปีเตอร์ มึงตอแหลได้โลมมากเลยอ่ะ เออ เชี่ยแม่งมึงตอแหลมาก ใจเย็นนะปีเตอร์ อย่าให้ผู้หญิงแบบนี้ทำให้นายหัวเสียเลยนะ บัว ปีเตอร์ แมนดี้ยังอยู่ตรงนี้นะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ <coughs> แมนดี้ เธอมันเป็นผู้หญิงใจง่าย เราเลิกกันแล้วนะ เออ พวกเธอสองคน ขอให้พวกเธอไปลงนรกด้วยกันทั้งคู่เลย โอเคก็ จบแล้วนะครับผม โอ้ยเวรกรรม ผมอ่านเรื่องนี้มาแล้ว เป็นเรื่องแรกที่ปวดตับชิบหายนะ เออ โอ้ เสียวหลังวาบเลย โอเคนะครับทุกคน ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ